มีไก่ฉีกเพื่ออะไรวะโหเพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไรวะ
แดกเพื่ออะไรวะโอ้ย
มึงเอามาให้กูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ของเมื่อวาน
โอ้ยเอ้ย
หยอกหยอกหยอกแหมทำมาเย็นสดสดร้อนร้อน
อ่า
อันนี้ไก่ทำมาจากไก่เลยนะ
ไก่นวมตีเสร็จล้วนๆเลยตอน
อ๋อ
แบบว่า ไก่แบบโดนโดนซ้อมแบบเน้นๆอ่ะ
กลิ่นกลิ่นมันเหมือนผสมมะนาวอ่ะ ผสมมะนาวแบบว่า
กินแบบกินเปรี้ยวๆปะ
ได้ได้ได้
อ๋อกลิ่นหมี่หรือกลิ่นนี่
กลิ่นไอ้เหี้ยเนี่ย
อันที่มันเหนียวเหนียวนี่ทำมาจากอะไร
เส้นเส้นเป็นไงเส้น
เส้นโอ้โหจากทุกร้านอ่ะที่แบบเหนียวนุ่มอ่ะ
แล้วร้านเนี่ย
แช่
เดี๋ยวลืมสเลดน้ำไปหน่อยรีบ
นี่หมูกรอบที่ว่ากรอบนะ
แล้วเป็นไง
เหม็นหืน
แล้วไก่เพื่อน
ไก่ที่ว่าแบบฉีกมาสดๆอบมาร้อนๆนะ
ตอนเนี้ย
เหม็นคาว
เนี่ยถ้าหาหมักฝรั่งแล้วไม่มีหมักฝรั่งเอาไก่ไปเคี้ยวกินได้นะ
ได้เหี้ยได้ข้ามวันน่ะ
ไอ้หมักฝรั่ง
แต่เอาจริงมึงดูดีนะไอ้เหี้ยนั่นไก่หรือถั่วงอกไอ้สัตว์หลอกเขาป่ะ
เฮ้ยไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่ไก่
อ๋อ
ไก่
เดี๋ยวนี้กูว่าถั่วงอกฉีกไอ้เหี้ยแม่งประหยัด
ไก่จาก
เน้นประหยัด
ห้องห้องห้องฟิตเลย
โอ้ยเหี้ยแต่ดีดีดีน่าจะกินได้หลายวันอะ
อะไร <laughs> ทำไมวะอร่อยเหรอ
ให้ เหนียวไอ้สัตว์เคี้ยวไปเถอะ
เราก็นึกว่าให้เยอะ
เออ
เอา
เอารวมโดยรวมแล้วเป็นไงเอาจริงๆจังๆเลย
เอาเอาจริงจังเลยจริงจังเลย
จริงจังเลย เลิก
โอเค
เลิกไปซื้อร้านอื่นมาซื้อร้านนี้ สกปรกอ่ะร้านนี้ ไม่มีเลยไม่มีเลยร้านนี้สะอาด
สะอาด
เออ
มึงมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจที่มึงไม่ได้แดกกูไอ้เหี้ย